อ่าตัวนี้เป็นไอ้ผ้าปั้มคาร์บูเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ลูกค้าเนาะ ก็คืออันเก่ามันหมดสภาพนะครับ <laughs> มันหมดสภาพพี่น้องนี่ครับ มันเหี่ยวเตียบเสียบอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยครับนี่ มันเหี่ยวมันแข็งครับใช้ไม่ได้นี่ครับ ถ้าดัง โอ้โห ถ้าแบบนี้คืออ่าฟาดทิ้งเขาเลยนะครับเนาะโยนทิ้งเข้าป่าไปเลยเนาะอ่าคันไม่มีป่าก็โยนโยนลงทางขยะ <laughs> โอเคมาลุยกันเลยครับ ไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ไฟก่อนปะ ใส่ตัวนี้ก่อนเนาะ โอเคมา อ่าเดี๋ยวเทก่อนครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ดูให้จบเด้อ เอาปะเก็ตตัวนี้ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ดูให้มันถูกถูกร่องของมันนะครับเนาะอืม ตลับ ปิ้นเบิ้งพี่น้อง นี่ครับ ใส่ตัวนี้ก่อน ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค ต่อไปก็ใส่ อ่าใส่ตัวนี้ด้วยครับนี่สปริง แต่ถ้าสมมติว่าสปริงหายก็ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ถ้ามันไม่หายก็ใส่เข้าไปครับตัวนี้นะ ผมเคยทดลองแล้วลองไม่ใส่ดูมันก็ใช้ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามีก็ใส่ ต่อไปก็ใส่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ใส่ก่อน ครับ นี่ใส่แบบนี้ครับ ใส่ไปเลย ลักษณะนี้ นี่ แบบนี้ครับ นะ แล้วก็เอาตัวนี้มาคว่ำหน้าลง นี่ครับ ก็ ใส่ไปแบบนี้เลยเด้อ ครับ ปั๊บ ขยับซ้ายขยับขวาครับ ขยับให้มันลงให้มันลงล็อกดีๆครับ ดูด้านข้างเลยเนาะ อืม โอเค ได้แล้วครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาใส่ตัวนี้กันนะครับ ฝั่งนี้ครับ ก็เอาปะเก็ตใส่ลงไปครับ นี่ ใส่ถึกทางเลยพี่น้อง ครับแบบนี้ นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่เห็นปะ อ่าแล้วก็เอา แผ่นอ่าผ้าปั๊มใส่ลงไปครับ อ่าแผ่นเหล็กขาวๆนี่คว่ำลงไปครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ โอ้ยขี้ฝุ่นเข้าไป คว่ำหน้าไปแบบนี้ครับ นี่ อ่า อ่าเดี๋ยวไอ้ ปะเก็ตนี่ ไอ้ชุดผ้าปั๊มคาบูนี่ผมก็สั่งมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์ครับเดี๋ยวผมจะ ปักช่องทางสั่งซื้อให้เนาะปักลิงก์ให้ ครับต่อไปก็เอาตัวนี้มาใส่ นี่ครับ ครับตัวนี้ก็ใส่ลงไปเลยครับ ปั๊บแบบนี้ครับอ่า โอเคมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็เอามือบีบไว้ก่อนนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ครับตัวนี้ต้องใส่ลูกยางด้วยครับ ลูกยางผมก็สั่งมาใหม่เหมือนกันครับครับผมสั่งสั่งซื้อมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะ ครับ มันจะมีหลายสีครับนะเดี๋ยวผมจะ ปักลิงก์ช่องทางสั่งซื้อให้นะครับเนาะ นี่ ก็ใส่ไปในนี้เลยครับนี่ นี่ครับใส่ลงไปลักษณะแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ลูกยางแยก แล้วก็คว่ำหน้าลงไปเลยครับ คว่ำหน้าลงไปแบบนี้ครับ อ่ามือฝั่งนี้ก็กดไว้แบบนี้ตลอด นี่ใส่เข้าไปปั๊บแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม ทีนี้เราก็เอาน็อตใส่ลงไปเลยครับที่น็อต อ่าน็อตสี่ตัวครับ น็อตสี่ตัวนี่ใส่ลงไป หมุนเข้าไปก่อน กันมันหลุดเนาะ อ่าสว่านมันกากาประถือว่าประมาณใดถึงจะแน่นนะ <laughs> ไขควงดีกว่าเนาะ นี่ครับประมาณนี้ อิส <coughs> ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ ตึงมือตกลงมาตึงมือให้แน่นวะ <laughs> ตึงมือผมก็ประมาณว่าแน่นนั่นแหละ นะครับ อ่ะเรียบร้อยครับผมนะ วิธีใส่ชุดผ้าปั้มคาร์บูเครื่องตัดหญ้าและก็ใส่ลูกยางแยกเครื่องตัดหญ้านะครับผมทำอ่าจบในคลิปคลิปเดียวนะครับได้อ่าได้ความรู้ทั้งสองตัวเลยนะครับเนาะแล้วผมก็จะ ปักตะกร้าหรือว่าลิงก์หรือว่าช่องทางสั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับเนาะโอเคครับ